สวัสดีค่ะ มากินส้มตำกันเลยตำเสร็จแล้วกับส้มตำแม่ใหญ่นีตีกองประชุม เสนอตอนวิ่งสู้ฟัดภาคพิสดารภาคตายคืนนะพะยะค่ะ ภาคตายคืนเส้นบักกองดอง โอ้ขนมจีนกินหลีด โอ้ยอย่าบอกภาษาอังกฤษด้วยมั้ยนี่บ่เว้า กินหลีดภาษามาเอนิมอนอันนั้นอันนี้อีก รอ pepper onion อืม ใบมะกรูด กินหลีดนะเจ้าค่ะนี่ใบมะกรูดนะเจ้าค่ะ อืม แล้วก็เศษเกียร์ มันตายคืน นี่มันรอเหรียญกับกูเด้อ ตำบักกว่าเอ้ย พริกไทยเนี่ยค่ะ อืม เขาเฮ็ดขนมเส้นใส่พริกไทยน้ำแกงไตปลาเนี่ยนึ่งแซ่บเฮ้ย อืม เขาดังกูซะฮาว ใบมะกรูดเจ้าค่ะ ไม่วางนะคะพริกไทยใบมะกรูดนะคะ มีความสุขมีความสุขได้กิน ตำบักกอกับจิ้งหรีดพี่น้อง นี่ทูฟู ทูฟูปลา นี่ตัวอ้วน ทูฟู มันเป็นของอัน อาหารแปรรูป ที่อ้วน อ้วนกับบ่ย่าน อืม พ่อแม่ค่ะ แฟนคลับอยู่ภูเก็ต ไม่มีตำบักกอให้กินเด้อพ้อกัน อีก สามสี่ อาทิตย์ ไปเมืองไทย จิ้งหรีดเจ้าค่ะจิ้งหรีด จิ้งหรีดเพคะ เสด็จพี่ๆ ผัวบ่มาตีกลองแต๊กให้เนี่ยเนาะอันเรียก มาตีกลองแต๊กให้เมียเนี่ย ตีกลองแต๊กกินตำบักกอ อ่อนซ้อน มันจะถามอีกละ มันยังมี คือบ่กินเกียบ่กินบักเกียด้วยเจ้าค่ะ อืม บักเกียในตำบักกอน่ะบ่กินบักเกียสดในสลัดกิน มันยังมี เจ้ากินบักพริกไทยเจ้ากินสะตอ เจ้ากินหอมแดง เจ้าบ่เหม็นบ่ เจ้าจังได๋กินปากเจ้า อืม เหม็นค่ะ แต่เฮามักกิน แล้ว คนเฮามักกินบ่คือกัน แล้วบัดทีนี้ ถามว่าผัวเหม็นบ่ใหม่ๆน่ะผัวเหม็น บักสะตอเนี่ยเลาเหม็น แต่ซุมื้อเนี่ย ให้เป็นหยังโลดค่ะเลาว่าเลาบ่ได้กินเลาบ่เหม็น เพราะอะไร มันแม่นว่ากินเดะ ข้อยคิดว่าร่างกายข้อย มันมันคล้ายๆว่ามันรับ อืมข้อยกินมาโดนนะ กินแต่ใดอืม มันก็ร่างกายเรามันชินชามันเลยบ่ออกอาการ ให้คนข้างๆเหม็นแต่ว่าปากน่ะได้กลิ่นค่ะได้เหม็นแต่กลิ่นปาก แปรงฟัน อืม กับอีกอย่าง ข้อยเป็นคนกินผักสดหลาย มันก็เลยช่วย ตรงนี้นำ อืม กินผักสดเห็นบ่ค่ะ กินบักสะตอกินพริกไทยไปนำกินสะตอบ่มีเดะ กินสะตอบ่เหม็น บ่ได้กินตำเอ๊ยบ่ได้กินบักสะตอมันดับกัน ใครจะใจดี เอาช้อนให้น้อเนาะ เอาช้อนให้มาม่าได้ไหมน้อเนาะ หอมแดงนี่กินกับน้ำปลาแดกข้าวเหนียวนั่งแซ่บ กินกับมาม่าข่อยก็กินได้หอมแดง ต้นหอม กบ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 กินเป็นอันนี้รส หอมมันสิเผ็ดเผ็ด มันกินสตอเข้าไป กินมะเขือเข้าไป มันก็สิเซาเผ็ด บ่หนำซ้ำแซ่บอีกต่างหากบ่หนำซ้ำดีต่อร่างกายเราด้วยนะคะ เอาคือออก เป็นสำเนียงเหนือในประเทศให้กินตำบักกอเสียเส้น <laughs> อิ๊วตำบักกอเสียเส้นออกสำเนียงตัวทิพย์ตัวเดียนเลย ช่อง Noona Sweden ก็จัดตามรายการข่อยที่เป็นข่อยเนาะค่ะเนาะ เหลือน้อยหนึ่งพี่น้องป๊าด อีอันนี้แหมสแต็กแม่บ่แม่นกิน ไปกินอาหารอยู่ฮัดล็อก ฮัดล็อกสต็อกโฮล์ม หวาน กลับมาบ้าน มันสวยตำบักกัว ดีนะคะพริกไทย กินพริกไทยใครบอกผิวพรรณไม่ดี ดี มันขับแนวสิ่งสกปรกของเฮานำ สมุน มักก็กดไลค์ มักแฮงหลายกะ <laughs> เสดิร์ดเสดอเอาเด้อบัดนี้ <laughs> มักแฮงหลายก็ทื่นเอาทื่นไลค์ทื่นแชร์บัดนี้ <laughs> ข้อยอัดคลิปข้อยชัดๆเด้ ลง YouTube ก็ชัดบัดลงในแฟนเพจมันเป็นมั่วๆพี่น้องข้อยว่ามันเป็นนำยูมันเป็นนำ Facebook บ่ ข้อยสิเอาโทรศัพท์ข้อยไปเช็กอยู่ แล้วมีอีกหนึ่ง ที่ข้อยมีร้อนสังหลัง ร้อนสังหลังว่า โทรศัพท์ข่อยมันวินตำบักกอ <laughs> มันเลยอยากเข้าโรงพยาบาล เป็นร้อนสังหลังมา ข้อยกินตำบักกอหมดเลยแต่กินอีก กินข้าวอยู่ก็อยากร้องเพลงโอ้ยห่าเอ้ย เอียบปาซีโต ตาสวดโพโวตีนหัวโปโปเอียปาซีโต ไปแล้วจ้า สิไปเอียบปลาซีโตกัน ตื่นข่อยได้ผู้ลงคนแม่นบ่เขาร้องเพลง <laughs> หาจากตะคน นางเอกสิไปตำกอยอยู่ภูเก็ตให้กินเด้อเจ้าค่ะ เอาซ้อนมาสดก่อน พี่น้องสิหูบนี่กะ บ่ให้เกียรติแฟนคลับโพด เนาะเจ้าค่ะไปแล้วเจ้าค่ะ บ่ทันใจ งวดหน้าสิเอาหลอดมาดูด นางเอกไปแล้วค่ะ แซ่บๆนำกันเนาะค่ะเนาะแซ่บๆกินผัก เสนอตอน วิ่งสู้ฟาดพิสดารไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ